นี่ หยวกกล้วยนะคะ เอามาจากสวนนะคะ เดี๋ยวจะทำน้ำยาหยวกกล้วย น้ำยาขนมจีน ขนมจีนก็ซื้อมาแล้วนี่ ขนมจีนซื้อมาแล้ว เดี๋ยวทำน้ำยาหยวกกล้วยกินกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เนี่ย เมื่อสีสันเริ่มได้แล้วนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ เหลืองแล้วก็เดี๋ยวปิดได้เลย เอาขึ้นได้เลย นี่ เราจะเอาส่วนที่อ่อนเท่านั้นนะคะ ส่วนที่แก่เราไม่เอานะคะ ไม่เอา ใช้เฉพาะส่วนที่อ่อนของมัน วันนี้เราจะทานอาหารหมูกันนะคะ นี่ยังแก่อยู่เลย พอเอาออกแล้วนิดเดียวเองเนาะ เหลือ อันนี้ หยวกกล้วยอ่อนๆนะคะ เอาอ่อนๆนะคะ เอาส่วนที่อ่อนของเขา แล้วเราก็จะดึงใยที่เป็นใยๆนี้ออกเนี่ยค่ะ ก็ดึงออก ในน้ำ ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ มาดึงอันนี้ออกในส่วนที่เป็น เส้นๆเป็นใยๆค่ะเนี่ยเราต้องเอาออกนะคะ ต้องเอาออก เนี่ยค่ะ อันนี้เห็นอย่างเงี้ยว่าเยอะนะคะ เวลาต้มแล้วนิดเดียวเองนะคะ เพราะมันยุบค่ะ แล้วเราใช้ปลากระป๋องแทนนะคะ เนื้อปลานะคะ แทนปลาทงปลาพริกแกง น้ำยาขนมจีนแกงหยวกนะคะ เนี่ยก็มีพริกแห้งนะคะ พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวพริกแห้งโขลกเลยนะคะ ก็ ใส่หอมแดงนะคะโขลกไปกับพริกแห้งนะคะ ค่ะเมื่อหอมแดงพริกแห้งละเอียดแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกระชายเลยนะคะ ใส่กระชายลงไปนะคะ ก็คล้ายๆของน้ำยาขนมจีนทั่วไปอะค่ะ แต่นี่เปลี่ยนแค่มาใส่หยวกแทนนะคะ แต่พริกแกงไม่เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนแค่ใช้หยวกกล้วยแทนนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกแกงภาคไหนนะคะ ก็ต้องมีกะปินะคะ ถูกไหมคะ ก็ต้องใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ จะเป็นภาคไหนก็ช่างนะคะพริกแกงเครื่องแกงต้องมีกะปินะคะ เมื่อพริกแกงโขลกได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้ ต่อไปก็ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ เพราะเราไม่มีปลาอย่างอื่นนะคะ เห็นปลากระป๋องอยู่ในครัวก็หยิบมานะคะ ทำเป็นน้ำยาไปเลยของวันนี้นะคะ อร่อยแท้แน่นอนนะคะ ขอบอกก่อน น้ำยาหยวกกล้วยนะคะ ใส่ปลากระป๋องนะคะ นี่ โขลกใส่ลงไปด้วยกันนะคะ รวมกันไปเลยค่ะโขลกลงไปเลยนะคะ อัน นี้ก็คือน้ำมันที่เราใช้เจียวกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราเอามาผัดเครื่องนะคะ เครื่องต้องผัดทุกครั้งนะคะ ผัดเครื่องกันก่อนนะคะ แล้วเราทำการผัดเลยนะคะ ผัดเครื่องให้หอม จะเติมน้ำลงไปด้วย น้ำจากครกนี่เองนะคะเติมไปเลย น้ำเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บก็เอาเครื่องที่เราผัดไว้นะคะ ทั้งที่เราโขลกเนื้อปลาไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำล้างครกนะคะก็ที่เราใส่ไว้ในครกนะคะ ตักใส่ไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเป็นขั้นตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะมาดูสิคะเนี่ย ค่ะ ข้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราใส่นี้ลงไปหน่อยนึงนะคะ น้ำปลาร้าไปนิดหน่อยนะคะ หน่อยไหมคะ <laughs> เกือบหมดนะคะ ใส่ด้วยผงปรุงรสนิดนึงนะคะสัก2 ช้อนนึงนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้คือผงขมิ้นนะคะ นี่ผงขมิ้นนะคะ ต้องให้น้ำออกเหลืองนะคะ ถึงจะเป็นน้ำยาขนมจีนหยวกนะคะ ขนมจีนน้ำยาหยวกนะคะ เราใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เราไม่กินชูรสนะคะ ขอใส่น้ำตาลหน่อยนึงติดหวาน <laughs> แต่รับรองว่าไม่หวานนะคะ เติมน้ำปลาหน่อยนึงเนาะแต่มันมีความเค็มของกะปิแล้วนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ ทัพพีเดียวโบกเดียวก็พอนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยดูสีสันน้ำแกงนะคะ หลังจากเราใส่ขมิ้นลงไปนะคะ ให้ได้กลิ่นหอมความหอมของขมิ้นนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ยังไม่เท่าไหร่ นี่นะคะ แล้วพอน้ำเดือดแล้วนะคะ อันนี้คืออะไร นี่ อันนี้คือหยวกกล้วยนะคะ ใส่ไปเลย หยวกกล้วยที่เราล้างสะอาดแล้วแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทานอาหารหมูกันวันนี้ค่ะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายปิดหม้อพร้อมเสิร์ฟถึงปากนะคะนี่ใส่หอมเจียวไปเลยนะคะ นี่ เฮ้ยกระเทียมเจียวนะคะไม่ใช่หอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะเนี่ยกล้องมาตรงนี้หน่อยกล้อง เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยนะคะ นี่ ขนาดดึงอันนี้ออกไปแล้วนะ เนี่ยค่ะ
อ๋อ
นี่อร่อยเฟิร์ส หยวกกล้วยเน้นๆนะคะ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะคะ อยู่ต่างจังหวัดพื้นที่ไหนก็ต้องไปตามเขานะคะ ทานกับเขาให้เป็นนะคะ แล้วจะอยู่สบายๆค่ะ ไปบ้านไหนก็จะได้ทานแบบนั้นค่ะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อมีหยวกกล้วยใช่ไหมคะ ก็ต้องมีหัวปีนะคะ ของคู่การหยวกกล้วยหัวปีนะคะ นี่น้ำยาหยวกกล้วยนะคะ เดี๋ยวจะกินเลยค่ะ ใส่อย่างละหน่อยนะคะ ที่ขาดไม่ได้สำคัญสุดคือพริกป่นนะคะ นี่ คือพริกป่นนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมาก หยวกกล้วย อร่อยมากนะคะ ทานด้วยกันค่ะ